3, 2, 1.
สวัสดีครับ
เออ
วันนี้เราจะมารีวิว
เรามารีวิวอะไร
เจลครับเริ่มตรงนั้นจีลองอันนี้
ก็มี ตัวนี้ G ลองเจลครับ
ซื้อที่เซเว่นนะครับ
ดีแคทครับ up to you
ดีแคช ดีแคชเนี่ยจะดัง สีผมนะ ตอนนี้มีเจลด้วย
แกสบี้ครับผม WG
แล้วตัวขวาซีนี่คุ้นเคยกันดี วัยรุ่นทุกคนต้องเคยผ่านมา ผมเคยผ่านนะผมไม่เคยซื้อเลย
จริงๆอ๋อเหมือนผ่านเดินผ่าน
ผ่านอย่างเดียว ผ่านนี้ต้องเคยผ่านแน่นอน
เอ้ยแต่ผมเคยใช้นะ เป็นผมมาทดลองดูนี่คือทอสครับทรอส
ราคา 49 บาท
49 บาท 49 บาทนี้ 115 กรัมครับ ต่อมาครับเป็นแกสบี้
คิดว่าเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะประมาณ 40 นะ เพราะมันใหญ่นะ
65 บาท
โอ้ย65 บาทนะครับ
65 ครับ
150 กรัมนะครับ ตัวแกสบี้ตัวนี้ดีแคสครับอยู่ อันนี้ใหญ่แล้ว ยัง 60 เลย อันนี้ดูน้ำหนักก่อนดูน้ำหนัก 170 มิลลิลิตร
29 บาท
ฮะ ต่อมาครับพี่ทอสเท่าไหร่ 40 กว่าบาท
ใช่
อันนี้ก็ประมาณ 40 ก็แล้วกัน
อันนี้ 60 บาท
โหนี่ เกือบแพงกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย
ใช่ สรุปเรื่องราคา
สรุปเรื่องราคา D-Cash นะครับราคาถูกที่สุด
ชนะไป ปริมาณ
ปริมาณ D-Cash ก็ชนะอีกครับปริมาณมากที่สุดครับ
อีกหนึ่ง เป็น 2 แต้มนะครับ D-Cash นำไป
ใช่นำไปแล้ว 2 แต้ม
ไม่น่าเชื่อ
นั่นดิ
นี่ครับ ยี่ห้อแรกครับทรอส
Trust ใช่
มาในลักษณะของหลอดนะ นี่ครับเนื้อเขียวจริงด้วยนะฮะ
โอ้ย เขียวเลย
ตอนแรกนึกว่าเขียวขวดนะ ไม่ใช่ ข้างในเขาก็เขียวนะ
ใช่เขาเขียวครับ ต่อไปเป็น แกสบี้ครับ นี่ครับผมแก้วนี่เหลืองทองครับ
นี่ให้ดูเทียบกัน
ลองเทียบกันดู ส่วนนี้ครับ
สีเขียวเป็นไซนัส อ่ะ ให้ดูยี่ห้อหน่อย
ดีแคชครับ up to you ครับนี่เรามาแตะดูปึ๊บนี่จะ
อันนี้จะออกฟ้าแต่แทบใกล้เคียงนะ
ฟ้าแต่ก็คล้ายๆใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกับ
ใกล้เคียงกับทอส
ต่างกันที่กลิ่นกันนะกลิ่นก็ต่างกันนะส่วนนี้ครับ
จีลอง
จีลอง
อันนี้ผมไม่เคยได้ยินเลยนะ
สีขาวโอ้ยขาว
โอ้นี่ขาวใสเลยอ่ะ
ขาวเลยอันนี้น่าจะเป็นแบบหวัดลงคอ
อันนี้ดูนะฮะ นุ่มนุ่มนิ่มเหมือนกันทุกอันเลยนะ
สัมผัสนี่มันจะเหมือนกันหมดเลยครับ
นุ่มๆนะจะส่งเลยไหม
จะตรงเดี๋ยวก่อนเอาแบบเอาทีละยี่ห้อไหม
อ๋อโอเค
ทีละยี่ห้อแล้วก็อันนี้
ได้ได้โอเคโอเคครับไป
โอเค เรามาเริ่มจากยี่ห้อแรกครับผม
นี่ครับ ต่อไปเป็นการรีวิวการจัดทรงนะฮะ
ใช่แล้วครับ
ผมจะตวงทีละยี่ห้อ แล้วก็จะจัดทรงไปไล่ตามลำดับนะครับ
น่า
ดูว่ายี่ห้อไหนจัดทรงง่ายกว่ากันนะฮะ
ถ้างั้นผมขอเชิญพิตตี
ทร้อสครับเข้ามาครับ
ทอดขึ้นมาแป๊บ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 นี
นี่ครับเพตตี้ เดินเข้ามาแล้วนะครับ
่
มาครับ
แหมยื่นผ่านหน้าผมด้วยนะ
อ๋อเหรอช้อนแรก อย่า ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหม
ลองดู
นี่ฮะ อันนี้1ช้อนอยู่ไหมไหนลองสั่นหัวดิ ก้มเยอะๆเลยก้มก้มเฮ้ย <laughs> นึกว่าช่างผมยี่ห้อต่อไปครับ
ยี่ห้อต่อไปครับผม
แกสบี้
แกสบี้
อ๋อนี่เมื่อกี้ไม่ทันไรเลยนะ
ทอสนะฮะทอสนะครับ
ทอสไม่อยู่ครับต่อไปแกสบี้ครับ1ช้อนเหมือนกันนะครับ
กินอีกแล้ว
รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยอยู่นะ ยังไงเนี่ย
รอดไหมเนี่ยสักยี่ห้อเนี่ยยี่ห้อต่อไปครับ D-Cash ครับ D-Cash โอ้ยรู้สึกว่ามันจะมีตกล่วงๆกันไหมอ่อนเปี้ยเหลือเกิน
ต่อไปครับ
D-Cash
นึกถึงไอ้ตุ๊กตาหัวพังๆอ่ะเคยเล่นไหม หัวสีๆอ่ะ
ไอหัวสีชมพูใช่ไหม
ใช่
ผมมีความรู้สึกว่าฝั่งขวาของผมเนี่ยมันตกลงไปแล้วใช่ไหม
ท้อนี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยู่นะ
ยี่ห้อต่อไปครับ จีลอง ตัวนี้ราคาแพงนะ
อ่ะ
ลองดูน่า
โอเคนี่ครับ
นี่ดูจากสีผมของช่างทำผมก่อนทองอลามเลยทีเดียว
เฮ้ยนี่ใช้ได้นะ
จริงเหรอ
จีลองอ่ะ
ครับ
นี่ตอนนี้ผมแห้งแล้วนะ
แห้งแล้วแข็งแล้ว
อันนี้นะฮะเป็นทรอสนะครับ
ครับผม
อันนี้แกสบี้
แกสบี้แล้วก็ Up to you
อันนี้ D-Cash ส่วนอันนี้จีลอง
จีลอง
แต่ที่จับดูเนี่ยเหมือนจีลองจะแข็งที่สุดนะ
จีลองใช่ไหมฝั่งนี้
จะแข็งมาก
ลองดู
กันลมด้วยมอเตอร์ไซค์คันนี้
ครั้งแรก
ไป
โดยการนั่งไปกับมอเตอร์ไซค์ครับพี่
ครับไปไหนครับน้อง
ข้าวสารพี่
ไป
ข้าวสาร
เอากี่โล
อ่ะไม่ใช่ผมไม่ได้ซื้อข้าวสารไปข้าวสาร
สตาร์ทรถไงน้อง
ฮะ
สตาร์ทรถไง
ยังไม่บิดกุญแจแล้วพ่อจะนี่ยังไง
โอเค
โอเคครับ
พร้อมนะครับ
การทดสอบแรกครับ
ไปครับ
ไปเลย การทดสอบแรกครับสำหรับลมฮะเรามาดูผลการทดสอบกันดีกว่า พี่เล้งดูให้ผมหน่อยผมมองไม่เห็นหัวผมอ่ะ
โอเคครับ เฮ้ย
อยู่ปะ
ไม่มีอันไหนล้มเลย
ไม่แต่ว่าตอนขับอ่ะอันนี้
อันนี้อ๋อนี่ล้มเหรอครับ
อ่อนสุดก็คงจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม
แคสบี้
สามตัวนี้ได้แต้มมาแล้วนะฮะ
ก็คือนี่ครับทอส1แต้มนะครับ
ครับผม
ดีแคช
แล้วก็จีลอง
1แต้ม
จีลองนี่เหมือนจะไม่ขยับเลยนะแข็งมากเลย
แข็งมากต่อไปน้ำครับเดี๋ยวมาเจอน้ำกันว่าเป็นยังไง เอาครับต่อไปเป็นน้ำนะครับ
ครับผมแก้ผ้ารอแล้วครับเนี่ยผมรู้อยู่แล้วมันต้องเปียกแน่ๆตั้งแต่คลิปไอ้ปืนฉีดน้ำแล้ว
ฉีดกระบาล เดี๋ยว โทษไม่ได้ตั้งใจนะ
อ่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าไหนจะอยู่นะครับ
มาทีนี้กูอีกแล้ว อ่ะลองดูกับ
นี่หน่วยรบนะครับ
มาเข้ามาเลย
พี่ป๋อง
ฉีดเข้ามา ฉีดผมครับไม่ใช่ฉีดหน้า
ฉีดหัวไป
โอ้โห อ่ะเครียดแค้นอะไรกันมาก็ทำกันไป
งานรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เลยอะ
ขออโหสิกรรมหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ล้มอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เอาสบู่มาเลย ไหนบอกเปียกแค่ผม
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวดูนะลองจับดูนะครับนี่นะครับคือมันงอหมดแล้วนะแต่ผมลองจับดูนะ อันไหนที่ยังกลับมาฟื้นได้ อันนี้ไปแล้วครับอันนี้ก็ไปแล้วครับอันนี้ก็ไปครับ
ที่
ดีลองจีลองครับโอ้โหแข็งแกร่งมาก
ดีที่สุด นี่โดนขนาดแบบ
นี่ยังรูปแล้วขึ้นมาเนี่ยไม่น่าเชื่อ
โดนแรง
เอาไหนลองฉีดเข้าไปทีครับ
เรียกแต่ มาอีกแล้ว
ฉีดแน่น ดูครับว่าจะฟื้นอีกป่ะครับ
เฮ้ย พูดไปเล่น
ก็ยังได้นะหน่อยๆ
ก็ยังพอได้นิดนึง
โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่านะ
บอกได้คำเดียวนะฮะรายการนี้ผมจะอยู่แค่เทปสุดท้ายเทปนี้นะฮะ เทปหน้าจะไม่มีผมจะอยู่ที่นี่ตลอดไปฮะผมชอบรายการนี้ครับผมชอบรายการนี้ครับ ครับผม
ครับ
สำหรับบทสรุปนะครับของเจลใส่ผมครับ
เรียบร้อยได้บทสรุปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
หลังจากที่ผ่านเกณฑ์มาทั้งหมดโอเค ข้อแรกราคานะ
ข้อแรกราคาครับใครชนะครับ D-Cash ครับผม
ปริมาณครับ
ก็ D-Cash อีกอยู่ดีครับผม
2 แต้มไปแล้วลม
ลมจริงๆได้1ทอสแล้วก็ D-Cash 2แล้วก็ G ลอง3 ครับอย่างละ1 ฮะ
มีแกสบี้นะครับที่ยั่วไปก่อน
ใช่ครับ
สุดท้ายครับกันน้ำ
กันน้ำ
อันนี้สุดยอดจริง
ตรงนี้เลยฮะ
จีลอง
G ลองครับ
แต่รวมผลคะแนนแล้วเนี่ย
D-Cash นะครับเป็นฝ่ายชนะครับผม
เพราะฉะนั้นนะครับดีแคสครับ
หน้าไฟครับเพราะว่าราคาแล้วก็ปริมาณเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับผมคุ้มใช่ทนลมได้จริงๆก็ปกติแล้วถ้าไม่ใช่วันสงกรานต์วันธรรมดาอย่างเงี้ย
หน้าไฟครับผม ทนลมได้ด้วย
ใส่เซ็ตธรรมดาเนี่ย D-Cash ผมว่าถือว่าคุ้ม
เพราะว่าถ้าถามว่ากันน้ำไม่ได้แต่ปริมาณได้ขนาดนี้ผมว่าก็โอเคนะ
คุ้มนะ จริง
แต่ว่าถ้าใครอยากคุณภาพเจ๋งจริงๆเนี่ย
คุณภาพเจ๋งเลยพรีเมียมเลยต้องนี่เลยฮะ
เพราะมันกันลมได้นะ
ถูกต้องกันลมกันน้ำ
สุดยอดจริง
ใช้ได้เลยแข็งเลย
ยอดนะครับก็นี่ครับเท่านี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เดี๋ยวคราวหน้าเรารีวิวอะไร ติดตามกัน
ผมบอกแล้วเทปนี้เทปสุดท้ายของผมเนี่ย
อ่ะแล้วหน่อยไหมอ๋อ
เดี๋ยวก่อนว่า ดีครับหน้าไฟ
โอเค ยอดครับ